กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ สองพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ดจุดเก้าห้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับเมื่อวาน สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสี่หก ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ระดับน้ำในเขื่อน หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดสามห้า เมตร เทียบกับเมื่อวาน หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดสี่ศูนย์ เมตร น้ำไหลเข้าอ่าง สิบสี่จุดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร เทียบกับเมื่อวาน สิบสี่จุดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ระบายน้ำวันละ สามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยครับ